สวัสดีครับ มาพบกับร้าน หนึ่งหกแปด bike เช่นเคยนะครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นรถบิ๊กไบค์มือสองทุกรุ่นนะครับ วันนี้ผมพามารีวิวเจ้า ซี บี หกห้าศูนย์ F นะครับ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ รถคันนี้ราคาซื้อสดจะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ สอง บริษัทนะครับ บริษัทแรกนะครับ บริษัทตะวันออกลิสซิ่งนะครับ ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพัน บาทนะครับ บริษัทที่สองนะครับ บริษัทกรุงศรีบิ๊กไบค์นะครับ ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ รถคันนี้นะครับ เลขไมล์จะวิ่งอยู่ที่ สองหมื่น กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ รถคันนี้นะครับของแต่งคร่าวๆก็จะมี ท่อนะครับ มีท้ายสั้นนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจใครที่หาอยู่นะครับ สามารถมาดูรถตัวจริงได้ที่ร้านเลยนะครับ รหัสติดต่อของเจ้าคันนี้นะครับ รหัส สามสิบเจ็ด นะครับออกรถกับทางร้านเราไปนะครับ เรารับประกันเครื่องยนต์ให้ หนึ่ง เดือนหรือ หนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook นั่นหกแปด bike ด้วยนะครับ นี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ